ครับพอดีที่บ้านผมเจอปัญหาพัดลมฝืดไม่หมุนนะครับวิธีแก้ไขง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องไปแกะแกนออกมานะครับให้ยุ่งยากกลัวสายทองแดงจะขาดหรืออะไรครับเราแกะแล้วเอาน้ำมันจักรนะครับหยอดตรงที่มันเป็นแกนหมุนนะครับหยอดแล้วก็พยายามหมุนหยอดหน้าหลังนะครับแล้วก็พยายามหมุนมันนะครับถ้าเกิดมันลื่นเมื่อไหร่แล้วแสดงว่าเริ่มจะใช้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับมาทดสอบนะครับด้วยการเอาใบพัดลมลองหมุนดูนะครับถ้าหมุนคล่องตัวแสดงว่าแกนหมุนที่เราหยอดน้ำมันไปเริ่มทำงานปกตินะครับก็ถือว่าค่อนข้างเร็วขึ้นนะครับแล้วเราก็มาประกอบนะครับขออภัยด้วยครับถ่ายเองทำเองใช้มือเดียวเลยต้องตัดภาพมาแบบนี้นะครับเมื่อเราทดสอบแล้วว่าคิดว่ามันน่าจะคล่องตัวและหมุนง่ายนะครับเราก็จะมาประกอบและทดสอบดูนะครับเปิดเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามใช้นะครับเสียบปลั๊กนะครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่ซ่อมพัดลมหรือซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับเรามาลองเกียร์หนึ่งกันครับหมุนดีครับหมุนเร็วนะครับหมุนดีปกตินะครับดูเกียร์สองนะครับเร็วแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถือว่าปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูเกียร์สามกันครับนี่ครับเกียร์สามวิ่งแรงขึ้นนะครับเหมือนปกตินะครับอย่าลืมนะครับทำเองได้อยู่ที่บ้านนะครับแค่น้ำมันจักรหรือน้ำมันเกียร์เนี่ยหยอดเข้าไปแค่ตรงหัวมันนะครับแล้วเราก็สามารถใช้งานได้ปกติโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทไปให้ช่างมันซ่อมนะครับครับแล้วเราก็มาประกอบกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในการซ่อมพัดลมแบบเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆโดยที่ไม่ต้องแกะเครื่องในออกมาเพื่อให้มันเสียเวลาแค่ใช้น้ำมันหยอดตรงที่หัวแกนท้ายแกนนะครับแล้วพยายามขยับมันให้หมุนมันให้คล่องนะครับเราก็จะใช้งานได้ปกติโดยที่ไม่เสียเงินค่าช่างครับ น้ำมันเกียร์ก็น้ำมันจักรนะครับ หรือน้ำมันเกียร์หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับกระป๋องละยี่สิบบาทเองนะครับ ลงทุนยี่สิบบาท ได้พัดลมกลับมาเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สามเร็วแรง เห็นไหมครับชัดเจนครับ ถือว่าค่อนข้างปกติใช้ได้ เหมือนเดิมนะครับ โดยที่เราไม่ ต้องเสียเงินมากมายนะครับ แค่ยี่สิบบาทไปซื้อน้ำมันจักรมาหยอด หัวท้ายของแกนมันนะครับ แล้วก็หมุนให้มันคล่องตัว แค่นี้เองครับง่ายๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป การซ่อมพัดลมเบื้องต้นของพัดลมที่มันฝืดนะครับ หมุนไม่ได้นะครับ เสียงเอียดติดค้างนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ครับ ได้ผลแน่นอนครับ ผมรับประกันเพราะ ก็ทำให้คุณดูนี่แหละครับ ขอบคุณครับ